และตอนนี้เนาะวันนี้เฮาพาทุกคนมาเที่ยวอีกสถาน,นที่หนึ่งของวิ่งจักรเนาะเสริมมาเพื่อนมาหลายปีแล้วแต่ว,ว่าเก,กิดกาลีกาสร้างใหม่เนาะและนั่นก็คือวันเซียนฟัวนนั่นเองและวันนี้เฮามีมูมานำชาดาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปทางในเนาะงามแห่ง <Den ai. S 1> เดี๋ยวเขาจะเข้าไปทางในอ่าเอาพี่รถก่อน บอกแล้วสามเจ็ดสี่ศูนย์สามเจ็ดสี่ศูนย์อะรอย่างเงี้ยเล็ดแบบเผลนเหตุงานครับงามแหงเดี๋ยวเขาจะขอดไปเลาะข้างในว่าข้างในนั้นจะมีอย่างแบบน่าสนใจมีอะไรกับมีความเป็นมาเป็นไปเท่าไหร่เนาะเดี๋ย่าไปเจ๊แงแม่ก่อนจะขอดไปเนาะเราก็จะมาซื้อตีน้ำพนักงานเพิ่นก่อนเนาะคือจากด้านในนะครับเอาบุ้เป็นคนจ่าย เาล้ว่ะ mm hmm. คนลาวสิบพันกีบเนาะส่วนคนต่างประเทศก็จะสิบห้าพันเนาะาได้ปีมาแล้วนี่ก็คือปีเนาะ mm hmm. เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเนา mm hmm. ละล้วก็ห้ามเอาอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเข้าไปเนาะถ้าเห็นขาเจ้าจะปรับใหม่แล้วก็ให้เด็ดดอกไม้ทุกชนิดเนา mm hmm. ะเข้าไปทางนี้เลย mm hmm. แล้วก็บมีพนักง,งานกวดปีเนาะ mm hmm. <laughs> งงคอนก็งง เคยมาละสักเทือ่อละสามเทือแล้วสามเทือแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ทันสมัยปรับต่นยุคเนาะโซนนั้นนี้ก็จะเป็นโซนขายเครื่องหัตถกรรมใดๆเนาะเข้ามาเขาก็จะเห็นแบบอ่าพระพุทธรูปต่างๆเนาะ ข้าจะไปทางแหลก่อนเข้าไปเลยบอเข้าออมันเลยนี่เป็นทางด้านข้าออเนาะบอกได้เลยว่าอุดมสมบูรณ์แหงแมีแต่จับแมงอ่าอันนี้จะเป็นไฮไลท์เลยพี่ว่าเวลาคนจะมานะเป็นอุมโมง์ระวังนรกละกะสวรรค์ทางด้านเฮงก็จะเป็นต้นงิ้วนั่นเองหูจักรระบอ อันนี้เป็นต้นมิวเนาะแต่วูมีคนปีนเพราะว่ามันฮ้อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเข้าไปด้านในนะยเงี้ยมาเลยรู้แล้วเดี๋ยวออกไปนอกอ่ะเนาะเพราะว่ามันมีตัวเพิ่งเนาะเขาเข้าไปบ่ได้ แม่นจะจะเลาะทางด้านนี้เนาะทางหุบปันด้านนั้นก็จะเป็นเจ้าแม่กกนอินเนาะเจ้าแม่กวนอินเนาะมันบาอ,อ,อันนั้นนะเจ้าแม่กวนอินองนั้นแล้วมันจะจะปลูกดอกไม้เนาะหลากหลายสีเลยทุกคน,น,นอ,อันนี้ก็จะเป็น ปันเนาะแปลบหูความหมายคือเขาเจ้าบอนเขียนใหม่แล้วเนะาะก็เลยแบบอ่านยากน้อยหนึ่งตามหนังสืออยู่นี่ก็จะเป็นแบบหนังสือลาวลาวเกา่าอ่านบม่ออกปันไหนตัววัดตัวเสียงควรนี่มันจะมีอีกวัดหนึ่งเนาะที่ว่าคล้ายๆกันก็คืออยู่อ่าทาง จังหวัดหนองคายเนาะคล้ายๆกันเพราะว่าวัดตัวนี้กับเป็นอ่าลูกหลานทางฝั่งไทยหันมาสร้างตามความศรัทธาอยู่นี่เนาะเพื่อนก็ได้สร้างตามวรรณคดีแล้วก็เกี่ยวกับหนังในวรรณคดี่นแหละเพราะว่าจะเป็นแบบนางสังขารพญากะกวินลพเนาะคือตัวนี้เนาะแม่เลยหัวของพญากับกวินลพเนาะ พร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจแต่เฮากแบบรายละเอียดปานใดเรื่องทางพุทธศาสนานีบบ่บ่ปานใดพามาเบ่งเนาะถ้าไผอย่างฮูรายละเอียดเชิญเขาเลยว่าเสี่ยงควรเนาะวันแห่งนี้ก็ถือว่ากว้างสมควรเฮาจะเห็นขาเจ้ามาักมาทายแแบบบออีอย่างต่างๆ อ้าวูอย่างเน่เกี่ยวกับวัตน,นี้วอาให้ฟังอ้าวูยอย่างเลยขอขอบใจเอา้าแล้วมาเที่ยวสามเถอเวอลสุฟังดูเอาประวัติความเป็นมาเอา่ยได้ๆอ้าวูดิเอา้าวสรุปสรุปอ่านเนี่ยอันนี้มันเป็นอ่ะมาซื้อๆนั่นแหละมามเมาที่ยวอ้าวูประวัติม่ซืู้ประวัติแม่อันนี้น่าจะเป็นยากุมพันธ์เนาะเดาซื้อๆเด้อเพราะยากุมพันธ์คือใหญ่เถอะ สูงน่าจะประมาณจังเมตรก็ห้าเมตรเพราสิบตี่บอกเพราประมาณสิบเมตรนี่แหละ,หะ,หะแต่ก่อนหันคนต่างประเทศมาเวียงจันต้องได้มาบอนนี่แน่นอนเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งถ้าไ่ชิมากบสามารถมาได้ทางรถเมล์แต่ตลาดเซาเนาะมาหนี่ก็ประมาณราคาห้าพันกีบแต่ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวฮาจะพาทุกคนไปเบิงไทยแลนด์อีกไฮไลท์หนึ่งเนาะเดี๋ยวฮาจะข้ามออกไปเบิงไทยแลนด์ โดนบันได,แ,ดแล้วอันนี้เนาะก,ก็จะเป็นหัวพญ,ญาของกบิลพมและเทียมฮอบนี่ก็จะเป็นนางสังขารเน,นาะเพราะมาละกะคิดฮอดปีใหม่ที่ใกล้จะฮอดแล้ว <c oughs> อันนี้เลยฮู้จักบอกอันนี้มันอย่างบ,บอกบอกทางข้างอันนี้อ,อันนี้ก็จะเป็นบันไดสวรรค์ฮู้จกะะักหรอวะขึ้นได้ไมแม่แล้วก็เพราะว่าระวังตกสูงเดอ้อ แต่คนบ้านเนาะไ่ะต้องขึ้นเด้ออืมเอ๊ะบูเห็ดดอกไทเลนนะยุกไก่พูดอุ้ยข้าเจ้าหากระเฮ็ดไม้ก็คือมีสวนดอกไม้มีือสีพร้อมออกไปทังพุ่นงดงามปลาเสียงจักจันแบบ,ม,บมีสวนดอกทานตะวันได้ ไทยแลนไท่แลนเดี๋ยวเขาจะออกไปให้มันทัวนมัรยากาศออมหอบคือแบบเย็นดีแห้แต่ห้านอาหารเขาจะปุเปิดเนาะลมลื่นสมอายุวัดนหเลยใครว่าว่าเข้าวัดเลยอ่าพรนะพวมีอยู่จริงเด้อมันก็เย็นอยู่สำหรับคนใจบุญเนาะหุ่นไถ่แลนหุ่นเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปเิึงไทยแลนดอะแลนเน่แลนนนึง อ,อันนี้ก็จะเิ่นแบบโซนล็กน้อยริ่มเนาะถ่ี่ว่ามีลูกมีหลา,านนาจ๊ะฝากลูกหลานมีมกันนะจ๊ะเป็นนางซิวเป็นนางซิวนะพอข้างใ้จะมีาอาหารแบบกินอาหารเทียงคือเข้ามาตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนเนาะก็หือ,หอว่าหิวหิวเดี๋ยวหนอยจังพอไปรอกินนะมีเลยมาสวนวัฒนธรรมเสียงควน บุจาฮะอันนี้แนนกวงจิปบอ้คุณมีท่าอาหารพร้อมเลิศเลิศเลิศแล้วข้าเจ้าวถือว่าปรับปรุงและที่สังเกตก็คือข้าเจ้าได้เริ่มมันเอาดอกจำปาเนาะเขี่ยสันติต่างๆเนาะแต่ว่าคือปลายข้อหามที่เขาเข้ามาสัมปทานจนอาจารย์แนะนำเลยว่าบอกให้หันถ่ายหันมาเด็ด ออกไปเนาะถ้าขาเจ้าผมเห็นขาเจ้ากะจับใหม่คนนึงนึ่ร้อยเหรียญอันนี้ือว่าเป็นข้อคิดอากาับให้ทุกคนได้ชื่อไว้ก่ามาอะยะเด็ดนั้นเด็ดนี้เนาะเพราะว่าก็เพื่อนจับบูรณะหรือว่าเอามาลูกดที่ให้มันงามกรับต้องขอความรูวมือกับทุกๆคนเข้ามาเพื่อจะให้ไม่บ่าหายไปัแหลยไะพร้อมละบอทุกคนเดี๋ยวฮาจะพาทุกคนไปสไตล์ดี ประเทศไทยไปไป แล้วตันนี้เขามาฮอดประเทศไทยเลยเดี๋มีแต่ข้ามทามไปก็ฮอดแต่ว่าข้ามตัวได้เนาะมาฮัมเน่กะจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาจะยางออกไปเนาะ,ะเพราะว่าเข้าจะบูเปิด้านนะทุกคนนะก็ไ,ได้กินก็เลยบได้กินข้าวเ,เนาะเดี๋ยวเขาจะออกไปเลาะกินอยู่นอกเอาเพราะว่าอยู่นี่ฮานปิดเนื่องจากบุมีนักท่องเที่ยวมาเป็นเวลาดุนแล้วประมาณนั้นแหละ มาเที่ยวได้เดอ้อสาวใสยงานะในฮอบสามปีเลยกับ่าไดหากระได้ห่นมามนฮอบสมปีมนฮอบสามปีมปแล้วนี่ก็จะเป็นทางด้านในเนาะอันนี้เอิ้นว่าสร้างสามหัวห้ามขึ้นเนาะห้ามสีนพร้อมมีแต่สามารถ เช็คเด e โฟโต้แอนด์วิดอได้เด้อนอกจำปาหลายแหงสม่าเส็นจำปา่าเมืองลาวจำปาเมืองลาวนะห้ามเด็ดหูละวะแต่ว่าถ้ามันดนนะ่ะเอาได้เอาได้เนาะงามหลาย<ร>ง,งามหลายฮเก็บเอาต้องเก็บเอาบ่บอ่อาตัวเงี้ยวไหา่ก็ได้อเออนั่นแหละ แล้วก็เสียบใส่หูหอมบ่ตัวนี้น่าจะพ่หอมบอเพราะว่าเป็นพันใธุหม่ของดอกจำปาที่เป็นจีปวัวก็จะประมาณนี้นะทุกคนและคลิปนี้คอนกนจะพาทุกคนมาเลาะล,อ,ล,อ,ลอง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 เห็นทัศนียภาพของวัดเสียงควรเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะมีอย่างหลายก็พาทุกคนมาได้เบิ่งเราสำหรับคนที่วายุไก่บ่ได้มาเนาะเฮาก็จะพาทุกคนถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b e และคอมเมนต์ให้คอนเป็นกำลังใจในการเ็ดคลิปต่อไปนี้เลยเดี๋ยวคลิปนี้สองคนเฮาลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย